จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็จะ พามาย่างชม บรรยากาศแล้วก็ตึกรามบ้านช่อง อยู่ประเทศฮอลแลนด์เนาะจ้าเมืองอัมสเตอร์ดัมเนาะหรือว่ากรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์เด้อจ้ะ ก็จะให้ชมบรรยากาศ ไปพร้อมกัน เลยจ้ะ มีแต่จักรยานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางรถจักรยานเด้อจ้ะพี่น้อง ส่วนที่เห็นอยู่ ก็จะเป็นทางรถไฟจ้ะ ทางรถไฟ จะเห็นเป็นตึกอันมีกลมๆอยู่ข้างบนนั่นก็จะเป็นร้าน โทรศัพท์ Apple เนาะจ้ะเป็นร้านใหญ่เลยค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามพู้นเนาะจ้ะ แบบนี้เลย ยายก็จะมาตรงนี้ Sorry อันนี้ก็จะเป็นร้านนั่งดื่มเนาะค่ะ จะมีผู้คนออกมานั่งดื่มเนาะ บรรยากาศดีๆ เขาก็จะออกมานั่งดื่มกัน ย่างตรงลงไปนี่แล้วก็เลี้ยวขวา ก็จะลงไปซอยบ้านพี่สาวเนาะจ้ะ บ่ไกลจากนี้จ้ะ ป้าแหม่มก็จะย่างอ้อมๆ มาทางข้างหลัง นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแหม่มก็จะย่างข้ามตรงนี้เนาะค่ะ ย่างข้ามตรงนี้เข้าไปในเมืองเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะพาข้ามเด้อพี่น้อง ต้องระวังรถใหญ่ ต้องระวังจักรยานเนาะ เวลาข้ามจะข้ามถนนต้องระวังให้มากๆ เลย ตรงข้ามนะจ๊ะ เป็นร้านโทรศัพท์แอปเปิลเนาะ เห็นบ่จ๊ะ สัญลักษณ์แอปเปิล ก็จะมีร้านนั่งดื่ม ร้านค้าร้านขายอยู่สองข้างฝั่งทาง ตอนนี้รถไฟตรงนี้แล่นเข้าไปในเมืองแล่นบ่ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าเขาปิดซ่อมถนนเนาะจ้ะ เขาปิดเฮ็ดถนนใหม่ เบิ่งติล่ะค่ะ คนหลายแฮงจ้ะพี่น้อง บ่รู้ว่ามาแต่ทางใดแน่เนาะ มาจากประเทศอื่นบ้าง มาจากจังหวัดต่างๆ ของประเทศฮอลแลนด์บ้าง ส่วนการแต่งตัวเขา เขาก็จะบ่มามองมาว่ามาติให้กันเนาะจ้ะ ฟรีสไตล์ ผู้ใดอยากแต่งแบบใดก็แต่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็อากาศก็จะบ่หนาวปานใดค่ะ ก็จะประมาณหน้าหนาวบ้านเฮา เบิ่งค่ะ ร้านนั่งดื่ม คนเยอะแยะเลย เบิ่งจ้ะพี่น้อง นักท่องเที่ยว อันนี้แค่ปากซอยที่จะเข้าไปในเมืองเลิกๆ เด้อค่ะ เบิ่งคน ก็จะบ่ให้เบิ่งหน้าเขาเนาะบ่จับหน้าเขาเนาะ จะเป็นร้านค้า ตรงลงไปซอยนี้ก็จะมีแต่ร้านพิซซ่าจ้ะพี่น้อง ไปตรงซอยนี้เนาะ ตรงที่เขาทิ้งขยะอยู่นะ จะมีร้านค้าร้านขายต่างๆ ขายของที่ระลึกเนาะจ้ะ ขายเสื้อผ้า เยอะแยะมากมายจ้ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นร้านพิซซ่าประจำของป้าแหม่ม เดี๋ยวขากลับมาป้าแหม่มก็จะซื้อพิซซ่าไปกินบ้านเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแมคโดนัลด์นะคะเนาะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งค่ะ ร้านค้าต่างๆ ขายเสื้อผ้า ขายรองเท้า ขายของที่ระลึกต่างๆ เนาะค่ะ ร้านรองเท้า ร้านนี้ก็ป้าแหม่มมาจอบเบิ่งหลายเทื่อแล้วจ้ะ หารองเท้าถูกใจยังบ่ได้จักคู่เลย พอถืกคู่มักก็บ่มีไซส์เจ้าของจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแหม่มแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จะได้เอาวิวสวยๆ งามๆ ของเมืองอัมสเตอร์ดัมมาให้ชมอีกเทื่อหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีจ้า